เร็วไปเลยพูดเลยรณรงค์เร็วรณรงค์รณรงค์ทุกคน
ค่ะ ไปไหนไปไหนคะ เหมือนพี่รุธค่ะโอเคค่ะจบจะได้พี่ปอจะได้แบบ
เอาเถอะแก้มในวงการเนี่ยมันน่าจะมีอย่างเราอยู่บ้าง
ใช่ไหมพี่
เราต้องไม่ทำให้เราตาย
อ่า
กล่าวอะไรที่เป็นมงคลเหมือนที่รุจได้กล่าวไปสักครู่
โอ้โหมงคลเลยนะ
เป็นมงคลนะคะ
ไป
ก็อย่างที่พี่รุธบอกไปนะคะว่าอ่านั่นแหละค่ะไม่ใช่ก็ช่วยกันประหยัดไงช่วยกันประหยัดเพราะว่าพี่ปอมันจิกง่ายหนูกลัวจริงๆพี่ตอนนี้
แก เอาให้ดีเอาให้ดี เอาให้ดีพี่อย่าจิกน้องครับ
ฉันไม่ได้จิกแกฉันจิกรุจอยู่
ก็
เหตุผลดีๆที่ต้องจิกแกคือ
โอเคไม่มีก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับทุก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 อย่างนะคะทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาตินะคะตอนนี้เห็นอยู่นะคะว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเยอะแยะมากนะคะถ้าคุณเริ่มกันประหยัดแม้แต่สักนิดนึงอย่างปิดน้ำเมื่อไม่จำเป็นหรือว่าปิดไฟเมื่อคุณไม่ได้ใช้ก็สามารถที่จะช่วยได้แล้ว
อ่า มันเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บตรงไหน
ตอนนี้โรคโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากประหยัดน้ำประหยัดไฟ
ประหยัดเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บตรงไหน พี่พยายาม
นะ
แล้วแบบ
ช่วยแล้วนะ
จริงๆมันเกี่ยวครับเดี๋ยวผมผมพูดก่อนมันเกี่ยวข้องนะครับ
เอไฟเอ็นวันมันจะหายเหรอ
เหรอฮะ
ยังไงคะรุจ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ใช้อย่างไม่ประหยัดเนี่ยในอนาคตเราอาจจะไม่มีใช้ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดขึ้นในอนาค
ใช่ถูกต้อง อ่า
ต นะครับ เนาะ นะครับและอย่างหนึ่งคือถ้าใช้มากไปเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ
จริ
อ่า
ง เราเข้าใจนะสุภรุจ
นั่นแหละค่ะที่ทำให้
ถามว่ารุจพูดได้ช่วยอะไรได้เยอะไหมไม่ไม่มากแต่ว่าแต่ว่าด้วยความเป็นรุจไงฮะ
นั่นแหละค่ะก็ยังไงก็ตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหมือนกัน
ครับ
น้องน้องครับน้องน้องน้องพี่พี่ช่วยน้องอีกไม่ได้แล้วนะ
อ่า โอเคค่ะน้ำไฟน้ำไฟ ไม่น้ำไฟไงน้ำไฟน้ำไฟค่ะประหยัดนะคะ
โอเคน้ำไฟ ไม่ใช่น้ำชานะเอาน้ำไฟน้ำไฟ
ทำไมต้องน้ำชาพี่รุ้ทำไมต้องน้ำชา
ทำไมรุจพูดชื่อคนอื่นนะคะ
เอาเหรอ
เออ
และนี่คือแก้มวิชญานีครับ
เอา โอเค
คุณภาพ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดของโลกแทนน้องนะฮะ
ศิลปินคุณภาพที่เรารักนะคะแล้ววันนี้แก้มมารุจมา
ครับ
อี เอฟ เอ็ม คลื่นบันเทิงอันดับหนึ่งคลื่นแรกเพราะเรามีคลื่นเดียวในประเทศไทย
ถูกต้อง
เลยมีของที่ระลึกจะมอบให้ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม
มาฮะ
คือคือนี่ใช่ไหมครับ อ๋อ
ไม่ได้ offer ฉันไม่ได้
ไม่ใช่
offer ก่อนเลยอ่ะ Thanks
ครับผม อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้
โอ้มันคือฟักทองนั่นเอง
เป็นเป็นเป็น
พี่
เป็นก๊อกน้ำประหลาด
ถ้าจะมีอะไรส่วนตัวก็แบ่งไปครึ่งหนึ่ง
อ่า
ให้แก้มบ้าง
โอเค
อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรจริง
เป็นโหลเป็นโหลมหัศจรรย์นะ
โห
ๆมัน
ลูก
มหัศจรรย์
คือหม้อแม่นาคหรือเปล่า
คือถ้า
อุ้ยไม่ใช่
พูดในที่มืดคือพอกลางวันแกเอาไปตากแดดใช่ปะ
ค่ะ
แล้วพอกลางคืนเอามาวางเฉยๆมันจะเรืองแสงไม่ต้องใช้ไฟ
มันจะเรืองแสงได้
โอ้โห
แล้ว
แก้มแก้มพี่ว่าเขาเลือกมาเหมาะกับแก้มมากๆเลย
เอาล่ะพี่รุธ
เอา เอาแล้วไง
เอาตัวเข้าบังดังแล้วไงวะลุง
เออ
ค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะแล้วก็กลับมา
แล้วกลับมา
ล้อเล่นล้อเล่น
ที่เดิมค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่รุจมีคือ
อ่า
ครับ
ก๊อกน้ำตลาด แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อ ผม ผมเข้าใจแล้วครับนี่คือกองน้ำนี่ประหลาด
ทำไม
หยุด
เด็กที่เราทำอะไรไป
พี่บอยพี่บอย ก่อนปอกลับเอากาดบังตัวหนูนะ เดี๋ยวคอยดูวันที่ฉันให้กำเนิดลูกของรุจ
นะฮะ
เดี๋ยวพี่ปอ ถึงไหนแล้ววะ
หมอดูบอกว่าฉันจะมีลูกก่อนสามสิบ
นะฮะ
แล้วฉันเล็งเห็นแล้วว่า Heal the world ฉันจะหาคนมากู้โลกต้องผู้ชายอย่างนี้เท่านั้น
ครับ
จริงๆมันจบ part บนเวทีไปนานแต่เราดึงไว้เพื่อรุจ
โอเค
ถ่ายรูปค่ะ
อ่ะแล้วจะไม่จะไม่อธิบายอะไรครับ
ทำไมให้อะไรไปต้องถามนู่นถามนี่ด้วยอ่ะ
แก้มอย่าตามมันสิไปแล้วไปแล้ว
อย่าอย่าไปตามมันค่ะอย่าไปตามมันปล่อยมันค่ะ แก้มอย่างอนพี่สิ ขยับมาถ่ายรูป
แก้มไม่งอนค่ะแก้มกลัวมากกว่าค่ะ
แก้มและรุจเรืองศั
ขอบคุณครับ
กดิ์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
For you and for me and the
กลับมา
หนุ่มทับปริง อย่าเพิ่งไปไหน
ยังไปไหนไม่ได้
ศิลปินคุณภาพอีกวงหนึ่ง
และอย่าคิดว่านุกแก้มจะกลับนะจ๊ะยังนุกแก้มยังไม่กลับนะฮะนุกแก้มยังอยู่ตรงนี้อยู่
มีอีกวงหนึ่งซึ่งปอบอกตรงว่าทุกท่านที่มาในวันนี้โชคดีมันเหมือนเป็น Exclusive